คนบ่ได้เลยเครื่องหลาย เครื่องหลายแฮง คนบ่ได้ก็บ่คนซะ มาซิมคำแรกกันเลย เส้นบะหมี่ขาวนะคะ มากินเส้นบะหมี่ขาว อร่อย มะระตุ๋นกับขมอำลำดีอีหลี แซ่บ ดูยากเนาะ เส้นเยอะเด้อค่ะ เพราะว่า ก็มากินเส้นอยู่ แล้วถึงอย่างมันบ่อิ่มก็เลยสั่งเป็นเกาเหลามาจ้ะ แล้วก็ซื้อเส้นมาต้มใส่น้ำเอาเองเนาะ มันก็เลยจะได้หลายๆจั่งซี้ ก็ถือว่าคุ้มอยู่เด้ สั่งมา70 บาท 70-80 บาทนี่ล่ะ เกาเหลาถุงละ70-80 บาทเนาะ อันนี้ก็ซื้อเครื่องมาเพิ่มจ้ะ มะระตุ๋นฉ่ำๆเลยอะ มื้อนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่แห้งไปร้านใดก็บ่เปิด ไปร้านใดก็ปิด ฝนตกนะจ๊ะ ก็เลยได้สั่งไลน์แมน สั่งไลน์แมนมากิน ความอยากกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ ความอยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่แล้ว มันบ่ทันได้กินน่ะแหม มันก็บ่เซาอยากบัดนี้ ต้องหากินคือเก่า ได้กินค่อยสิเซาอยาก ข้อไก่ ข้อไก่ตุ๋น แซ่บๆเลยจ้ะ นุ่มๆเลย แถวบ้านเฮาก็น่าจะมีเนาะ แบบแถวนี้มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์ ตักได้บ่อั้น ว่าจะไปร้านนั่นล่ะ แต่ว่าเอาอิหยังขาวๆติดคิ้ว แต่ว่า โอ๊ย คือแป้ง แต่ว่าอันเขาบ่เปิดยามมื้อเว็น เขาเปิดยามมื้อเว็นจ้ะ แต่ว่ายามมื้อแลงเขาอันเปลี่ยนเป็นร้านสเต็ก ก็เลยบ่ได้กินซ้ำ มีตีนไก่นำ ตีนไก่ตุ๋น แซ่บ บ่ค่อยได้ลงคลิปโดนแล้วค่ะบ่ฮู้สิกินอีหยังนำล่ะ บ่มีเวลาลงคลิปพร้อมจ้ะ นี่ คอไก่ใหญ่ๆเลย โอ้ยตาย นี่ คอไก่ เห็นไหม เปื่อยแฮง โอ้ย แซ่บ สูบเดียวหมดไปเลยจ้ะ มีน่องไก่นำ นี่เนื้อน่องไก่ ตอนใหญ่ ก็กินน่องไก่ตอนนี้ก็ย้านสิอิ่มเลย มันตอนใหญ่แฮง ซื้อเส้นมาใส่เองนี่ ได้กินเส้นสะใจอีหลี ลืมบอกราคาเส้น เส้นหมี่อันนี้นะซื้อในโลตัสในเซเว่นก็มีนะคะ ห่อละ15 บาท คันรวมต้นทุนแล้วก็สิบ่แม่นตกมันเกือบ100อยู่บ่ ก๋วยเตี๋ยวถ้วยนี่ ถ้าไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์ก็สิคุ้มอยู่ แต่ว่าไปบ่ทันเขาเปิด นี่ ตีนตุ๋น ไปไสบ่ได้ค่ะ วันหยุดก็อยู่ห้อง เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอิหยังกินนะคะ โอ้ ไก่ เลือดไก่ตอนใหญ่แฮง แต่ว่ามันมีตอนหนึ่ง เขาให้มาตอนหนึ่ง นี่ โอ้โห ใหญ่อยู่นะเนี่ย อร่อย น่องไก่ก่อนนะ นี่นะ น่องไก่เนื้อไก่ล้วนๆเลย ใส่กระเซ็น แบบ มะระตุ๋นนี่ก็เลิศอีหลีเด้ เนี่ย ขมอำลำดีขนาด นุ่มๆ อร่อย มึงนะเนื้อไก่หลุดออกจากกระดูกไปเลยเนี่ย แต่กี้เป็นคนกินก๋วยเตี๋ยวช้า เพราะว่ามัวแต่คีบเส้นแล้วก็มาวางใส่ช้อนแล้วก็กินจั่งซี้ บ่รู้ตัวตอนหมู่ท้วง หมู่ท้วงว่ากินก๋วยเตี๋ยวจั่งซั้น ซัมพ้อมันกินนานแล้วจักเทื่อ ญ้อนว่าคาแต่คีบเส้นใส่ช้อน จั่งซี้ เนี่ย คีบเส้นใส่ช้อนจั่งซี้ กินบ่ทันหมู่ก็เลยเซาเฮ็ด ยามใดก็ได้หมู่ได้นั่งท่าญ้อนกินก๋วยเตี๋ยวทันละแล้วอยู่ กินโดนกว่าหมู่ ก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้ก็คืออร่อยค่ะ แซ่บบ่แซ่บก็อยู่นำเราปรุงนำหั้นล่ะ ลางเทื่อของเขาเฮ็ดมาแซ่บแซ่บแล้วปรุงบ่แซ่บก็บ่อยากแล้วเดะบัดนี้เซาอยากแล้ว แต่สั่งมาแล้วก็ต้องกินให้เบิด แต่ว่าปรุง อย่าว่าปรุงบ่อยาก ปรุงบ่แซ่บ แต่ละคนเขาก็มีรสชาติในอันที่เจ้าของมักเนาะ เขาสิปรุงแบบตามที่เจ้าของมัก ไผมักหวานก็ใส่น้ำตาลหลาย บางคนก็มักกินเปรี้ยวหวาน ใส่น้ำตาลกับน้ำส้ม ตีนสุดท้ายแล้ว บ๊ายบาย